ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรสาเกตศักดิ์นะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ นักสำนักงานเกษตรอำเภอสำโรงนะคะ วันนี้นะคะได้มาพบปะกับเกษตรกรนะคะผู้เปลี่ยนพื้นที่การเกษตรจากการทำนานะคะ มาปลูกอินทผลัมนะคะ ก็คือคุณใหม่ธานีนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่ธานีค่ะไออยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่สี่บ้านหนองสองห้องนะคะ อยู่ตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่นี้มีพื้นที่จักไรค่ะคุณใหม่
มีพื้นที่หกไร่ค่ะ
ค่ะ เป็นพืชพืชแต่ก่อนนี่ปลูกพืชหยังนะคะ
แต่ก่อนนี่จะเป็นเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ
ค่ะ มันคิดจังไดคือได้ปรับเปลี่ยนนะคะ
แล้วก็ ก็เฮ็ดนามันบ่รวยเนาะก็อยากเปลี่ยนเฮ็ดแต่ข้าวนาหลายก็อยากเปลี่ยนมาเป็นแนวอื่นเป็นไรนาสวนผสมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ปลูกอินทผลัมนี่แหละค่ะ
ค่ะ ตัวในส่วนของแหล่งเรียนรู้นะคะ ไปเรียนรู้จากไสนะคะ
อ๋อ ตอนแรกๆก็เรียนรู้จาก YouTube ในโทรศัพท์ล่ะค่ะบัดก็
อืม
ก็รู้แล้วตอนนั้นสมัยก่อนก่อนที่เราสิปลูกมันกิโลละห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้
อันนี้ย้อนไปประมาณ
ปีหกสองค่ะ
ปีหกสองนะคะช่วงโควิดระบาดพอดีนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ ก็เลยได้ไปเรียนรู้อยู่ศูนย์ไอ้สวนของอาจารย์แววดาวอยู่อั่นอ่างศิลาอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะคะ
อืม สวนใหญ่เลยนะคะ
ก็เลย เลยได้ไปซื้อต้นพันธุ์มาปลูกตั้งแต่ปีหกสองค่ะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นจากต้นคะเนี่ย
เริ่มต้นเนี่ยซื้อมาอยู่สิบเจ็ดต้นค่ะ
สิบต้นอ๋อ
ค่ะ
สิบเจ็ดต้นอ๋อ
เขาก็ค่อยขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ
การดูแลกับประคบประหงมกันอย่างดีเนาะค่ะ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่สวนอยู่นี่มันสิเป็นอินทรีย์นะคะเขาก็จะนี่แหละ
บำรุงโดยระบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ พวกหญ้าเขาก็จะบ่ได้ฉีดได้หยังเขาสิเฮ็ดเป็นระบบอินทรีย์เพราะว่าเราบ่เราบ่ฉีดยาเราบ่มักแนวนั้นนะคะ
อ๋อเบิ่งแต่เรื่องของการตัดการหยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บัดที่นี่พอเริ่มสิบเจ็ดต้นแล้วนะคะเฮ็ดจั่งใดคือได้ตัดสินใจเพิ่มปริมาณการปลูกเพิ่มขึ้นนะคะ
ก็เห็นผลผลิตเพิ่นนี่แหละค่ะก็อยากได้พันธุ์นั้นพันธุ์นี้มันก็อยากได้นะคะ
อืม
มันก็มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่นะคะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสวนมีจักพันธุ์นะคะ
สิมีบาฮีบาฮีเหลือง แล้วก็สิมีนาวาเดอร์ก็สิมีโคไนซีแล้วก็จะมีอัมเอสดาฮาน
ค่ะ โอ้มีสี่พันเลยเนาะ
มีอยู่สี่สายพันธุ์จ้ะ
ตอนนี้ทั้งสี่พันนี่ออกตลาดได้ยังคะ
มันจะออกแต่บาฮีนาวาเดอร์แล้วก็โคไนซีอัมเอสนี่เพิ่งปลูกปีกายนะคะเพราะว่าต้นพันธุ์มันแพงซะเหลือเกินต้นละห้าพันค่ะ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้ราคาของต้นพันธุ์เป็นเนื้อเยื่อเบิดแม่นบ่คะอยู่นี่
เป็นเนื้อเยื่อค่ะ เป็นอันจากแลบอิหร่านค่ะแล้วก็ยู
อืม โอ้
เอ อี ค่ะ มีสองแลบอยู่นี่อยู่สวนนี่ค่ะ
อืมโอ้ค่อนข้างที่จะปลูกหลากหลายสายพันธุ์เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะพันธุ์ใดที่ค่อนข้างที่จะโตดีที่สุดในพื้นที่นะคะ ในบริเวณพื้นที่เฮานะคะ
พันธุ์บาฮีนี่ก็แซ่บค่ะ เปลือกบาง มันจะกรอบหวาน
อืม
อันปิดชิมก็ได้นะคะหัวหน้าลองชิมเบิง
อ๋อ อ๋อค่ะ
<laughs> ชิมเบิงว่าสิหวานสิกรอบส่ำใดอะนะ
การกินนี่มันมีวิธีกินเลยเนาะค่ะ
แม่นค่ะมีวิธีกินต้องตัดทั้งตามขวางทั้งยาวเนี่ยค่ะ
ทาง ทางยาวเนาะการจัดการ น้ำเป็นยังไงคะ
อ๋อน้ำนี่บ่คะน้ำเราก็จะมีโซลาร์เซลล์แล้วเราก็จะ โซลาร์เซลล์ก็จะไปลงพักอยู่สระน้ำบ่อดินเฮานะคะเราก็จะสูบบ่อดินขึ้นมาหดการให้น้ำเฮาก็คือหดน้ำถ้าเป็นหน้าแล้งก็มื้อเว้นมื้อถ้าเป็นยามฝนจังซี่ก็เฮาสิบ่ได้รดน้ำนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ทั้งสวนเฮาก็มี ไอการขยายพันธุ์โดยที่การตอนนอนะคะถ้าผู้ใดสนใจก็ สั่งจองมาได้นะคะมีต้นพันธุ์แล้วก็นอพันธุ์ขายพร้อมค่ะ
นอนยังไงผมเนาะ
มีให้แบ่งปันนั่นนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจ
สนใจติดต่อผลิตภัณฑ์เนาะได้ช่องทางใดนะคะ
ค่ะ อ๋อก็ทั้งเบอร์โทรล่ะค่ะแล้วก็ ทั้งไลน์ทั้งไอ้ เฟซบุ๊กก็เป็นไม้ขนมหวานทั้งสองอย่างนะคะถ้าผู้ใดสนใจอยากเรียนรู้อยาก ไอ้มาศึกษาก็มาได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะให้ติดต่อมาก่อนเนาะ
ค่ะให้โทรมาก่อนติดต่อมาก่อนเลยค่ะ